สวัสดีครับ วันนี้ผม Nat Chai ทีมงานคนไม่ธรรมดานะครับ พาทีมงานมาลงพื้นที่นะครับ สวนยางที่อำเภอบึงโขงหลง หลังจาก มีสมาชิก ของเราได้ ทดลองเอาปุ๋ย 633 มูลค้างคาวของบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นมาใส่ นะครับ แล้วก็โทรหาเราว่าให้มาดูสวนยางหน่อยว่า หลังจากการใช้ปุ๋ยแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง มีน้ำยางออกเพิ่มขึ้น เราก็เลยมาติดตามนะครับ มาลงพื้นที่กำลังตามหาเจ้าของสวนยางอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้เรานัดกันอยู่จุดนี้แหละ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเจ้าของสวนยางอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดินตามหาก่อนครับ ตามไปกันเลยครับ ครับก็วันนี้เรา สังเกตนะครับ ผมไม่รู้ว่าสวนยางใครสองแปลงนี้นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยสวนยางนี้ก็คือดูใบยางของสองแปลง น่าจะเป็นแปลงนี้มากกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่บริเวณนี้นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ใบยางจะผิดกันเลยสีเขียว แต่เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนก่อนนะครับ ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะเป็นสวนนี้เพราะเรานัดกันอยู่แถวนี้นะครับ ตามไปดูสังเกตดูก็โอเค นะครับ โอ้น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ นะครับ เดี๋ยวเรามาก็โอเค โอ้โหสวนยาง สวนนี้เตียนมากๆเลยนะครับ หญ้าอะไรอุดมสมบูรณ์แต่เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของสวนกันก่อน น่าจะใช่ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ไม่ทราบว่าไอ้ที่โทรนัดกันให้มาดูสวนยาง
ครับสวนนี้แหละครับ
ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าพ่อชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ไอ้ พ่อชื่อสุบรรณธรรมรักษาครับ
อ๋อพ่อสุบรรณโอเคโอเคใช่ใช่เรามาเจอแล้วนะครับ เจ้าของสวนยาง
ครับ
เดี๋ยวเชิญคุณพ่อทางนี้นิดนึงครับ
ครับ
คุณพ่อสุบรรณเดี๋ยวแนะนำตัวกับพี่น้องทางบ้านนิดนึงว่า พ่อชื่ออะไรแล้วอยู่บ้านอะไรนะครับ
ครับ
หลังจากเอา ใครเป็นคนแนะนำให้มาใช้ปุ๋ยของเรานะครับ มารู้จักปุ๋ยเราได้ยังไง
ครับ
เชิญครับพ่อ
ครับ ครับ ก็ผมก็อยู่ ที่บ้านหนองประดุกครับ
บ้านหนองปลาดุกครับ
บ้านหนองประดุก
ครับ
ครับ ชื่อผมก็ ชื่อ นายสุบรรณธรรมรักษาเป็นเจ้าของ
สุบรรณธรรมรักษา
สวนยางแปลงนี้ครับ
เป็นเจ้าของสวนยางแปลงนี้เลย
ที่ ครับ
ครับ แล้วมีทั้งหมดแปลงนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
แปลงนี้มีทั้งหมดอยู่20 ไร่ครับ
ครับ แล้วก็อายุยางได้กี่ปีครับ
อายุยางก็ประมาณ 11 ถึง 12 ปี
11ย่างเข้า12 ปีนะครับ
ครับ
แล้ว ใครเป็นผู้แนะนำให้มารู้จัก
ครับ
ปุ๋ยของเราครับมูลค้างคาว
คือคุณพ่ออิน
คุณพ่ออินเนาะ
ครับคุณพ่ออินปาจาโก
คุณพ่ออินประจักษ์โก ครับออกก็เป็นทีมงานของเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ชื่อเสียงทางนี้ก็รู้สึกว่าจะโอเคอยู่ตอนนี้เพราะว่าปุ๋ยเริ่มออกฤทธิ์แล้วนะครับ
ครับ
แล้ว อยากสอบถามพ่อนิดนึง
ครับ
เมื่อก่อนที่ เริ่มปลูกเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไร
ก่อนที่จะเริ่มปลูกก็ใช้ปุ๋ยเคมี ครับ
มากี่ปีครับ
ก็ใช้มา
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
เริ่มปลูกครับ
ครับ
ก็ประมาณ 11-12 ปีแล้วครับ
อ๋อก็คือปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วผลผลิตเป็นยังไงหลังจากที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ ผลผลิตตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้เป็นยังไงแล้วมาเจอปุ๋ยตัวนี้
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงขอให้คุณพ่อบอกกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนิดนึง
ก็คือเรามาใช้ปุ๋ย อินทรีย์ชีวภาพ
ครับ
นะครับ เป็นของ บริษัท
จอยแอนคอย
จอยเอ็งคอยครับ
ครับ
กับผมก็ได้ มาศึกษาแล้วก็มามีคุณพ่ออินปัจจโกเป็นคนแนะนำ
ทดสอบปุ๋ยก็ได้ ที่บอกมา
กับผมก็ได้มาทดสอบดูครับมาทดสอบดู ก็ประมาณ2 เดือนครับ 2 เดือน
ครับ
เมื่อใช้
นี่ครับ
ยางครับดูถ้วยน้ำยางครับอยู่ถ้วยน้ำยาง
แปลงนี้ใส่ปุ๋ยเราแล้วใช่ไหม
ครับใส่แล้วครับ
โอ้ใส่แล้ว
ก็ประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนนี่ครับนี่
เริ่มเห็นผล
ครับเริ่มเห็นผลครับอันนี้ ยางที่เปิดกรีดนี้4 มีดนี่ครับยางที่ 4 มีด4 มีดครับ
สี่มีด ครับสี่มีดเต็มถ้วย
4 มีดเต็มถ้วยแล้วครับ
โอ
4 มีด
หลังจากใช้ปุ๋ย
้
เต็มถ้วย
6-3-3
แล้วก่อนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยของเรานี่กี่มีดครับ
กี่มีด
ถึงเต็มถ้วย
ก่อนที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่
เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
ตัวนี้ ครับแต่ก่อนใส่ปุ๋ยเคมี
โอ้นี่ประมาณเท่าไหร่
มัน ไม่ได้ขนาดนี้นะครับได้ถึงขนาดนี้
อ๋อ ได้ประมาณนี้ไม่เต็มด้วย
ครับไม่เต็ม
ไม่เต็มโปะ
ครับ
ประมาณกี่มีดอ่ะกี่มีด
ประมาณ4 มีดจะได้ขนาดนี้ครับ
อ๋อ
จะได้ขนาดนี้อันนี้
สี่มีด
ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้ว4 มีดมันเต็มแล้วครับ
ครับ
เต็มแล้ว
สี่มีดครับสามารถกรีดขายได้แล้วแล้วทีนี้ผมอยากทราบว่า
เต็ม
แปลงนี้ทั้งหมด20 ไร่มีต้นยางประมาณกี่ต้นครับ
มีต้นยาง 1,600 ต้นครับ
1,600 ต้นแล้วเราแบ่งกรีดยังไงครับ
แบ่งกรีดเป็น3 ส่วน
เรากรีดเองไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
แบ่งให้ลูกกรีดแม่กรีด ส่วนผมไม่ได้มากรีด
บริหาร
ครับ
เอาพ่อบริหารนะก็คือแปลงนี้20
บริหารคนเดียว
ไร่ยาง 1,600 ต้นแบ่งเป็น3ส่วนก็คือ
ครับ แบ่งเป็น3 ส่วน
3คนกรีด
3 คน
ลูก2คน
ลูกชาย2 คน กับแม่
แม่ ลูกชายนี่คนละกี่ต้น
ลูกชายคนละ600 ต้น
คนละ600ต้นก็คือ2คน 1,200 ต้น
ครับ 1,200ต้น
แล้วแม่ล่ะ
แล้วแม่400 ต้น
400ต้นก็เป็น 1,600 ต้น
เป็น 1,600 ต้น
แล้วสวนนี้ไม่ทราบว่าใส่ปุ๋ยของเราทั้งหมดไหม หรือมีส่วนไหนที่ยังไม่ได้ใส่บ้าง
ไม่ครับ มีส่วนหนึ่งที่ลูกชายไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยของเรา
อ๋อ เอาเป็นว่าลูกชายมี2คนอีกคนนึงใส่อีกคนนึงไม่ได้ใส่
ครับ
ครับแล้วระหว่างคนที่ใส่กับไม่ได้ใส่แตกต่างกันยังไงครับ
ข้อแตกต่างคือน้ำยางของเราเนี่ยแหละครับ
อ่าฮะ
คือน้ำยางของเรา แล้วก็ ส่วนที่ลูกชายคนหนึ่งนะใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
ส่วนลูกชายคนหนึ่งกับแม่
ครับ
ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพของเรา
633มูลค้างคาว
6 ครับ 633ของเรา
633 633หมด
ครับผม
ครับ แล้ว ตอนกรีดครับตอนกรีดแล้วก็ประมาณ15 วัน15 วันเราจะได้ยางอยู่10 มีดครับ
อ๋อ10 มีด
เราก็นำยางไปขายครับตอนที่นำยางไปขายเนี่ยมันข้อแตกต่างมันจะ
น้ำยางนี่
ต่อถุง
ครับผม
ตอนเก็บคือลูกชายคนหนึ่ง ทำ ใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ
ได้น้ำยาง5 ถุง
5 ถุง
ครับ5 ถุง
เก็บแล้วได้ทั้งหมด
เก็บแล้วได้ทั้งหมด 5 ถุง
5 ถุง 5 กระสอบว่างั้นเถอะ
5 กระสอบ
ห้ากระสอบปุ๋ย
ครับ
แล้วอีกลูกชายคนหนึ่งใส่ปุ๋ยตัวนี้
ครับ
33ตัวนี้
633ตัวนี้
ครับ
ได้7 กระสอบ
ได้7 กระสอบ
โอ้โห
ครับได้7 กระสอบ
โอ้โหสุดยอด แตกต่างกัน
ก็คือเพิ่มมา
ครับ
เพิ่มมา
เพิ่มจากก็คือความแตกต่างนะครับ
ก็คือเพิ่ม ครับคือความแตกต่างครับ
คือต้นยางเท่ากันแต่
ต้นยางเท่ากัน
ใส่ปุ๋ยเคมีกลับมาใส่ปุ๋ย633ของเรา
ครับ
อีกเจ้าหนึ่งใช้ปุ๋ยเคมีได้5กระสอบแต่มาใส่ปุ๋ยของเราได้7กระสอบ
ครับ ครับ
ได้เพิ่มขึ้นเอาแล้วของคุณแม่ล่ะได้ใส่ปุ๋ยเราไหม
ได้เพิ่มขึ้น ใส่ครับ
แม่ได้ใส่ปุ๋ยเราก็คือมี 400 ต้น
แม่ก็ใส่ปุ๋ยเราเหมือนกัน
แล้วได้กี่กระสอบ
ได้5 กระสอบ
5กระสอบเอาแสดงว่าต้นยางน้อยกว่า
ต้นยางคุณแม่น้อยกว่า
เออ
แล้วก็กรีดน้อยต้นกว่า
น้อยต้นกว่า
400 ต้น
500 กับ
400 ต้น
400 ต้น
500 เอา400
400 ต้น
400กับ 600
แล้ว มีความแตกต่างก็คือ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
คุณพ่อมีความประทับใจมากน้อยขนาดไหนครับที่ได้มาทดลองใช้ปุ๋ยของเราแล้วได้ผลผลิต เพิ่มขึ้น ตรงนี้บอกความประทับใจกับพี่น้องทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมก็อยากจะฝากไปกับพ่อแม่พี่น้องเฮา บ้านใกล้เคียงหรือในสถานที่
สวนใกล้เคียง
ที่ใกล้เคียงครับ อยากให้มาใช้ปุ๋ยไอตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
ที่ผมใช้มาถือว่า
ครับใจ
ประทับใจ
สุดๆล้นเลย
มากที่สุดครับ ที่ผ่านมา น้ำยางไม่ได้มากถึงขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้ผมได้ใช้แล้วถือว่าน้ำยางเพิ่มปริมาณมากขึ้นครับผมพอใจและอยากจะแนะนำ พ่อแม่พี่น้องใกล้เคียง ให้ใช้ปุ๋ยตัวนี้กับผม
ครับ
เพื่อ เศรษฐกิจ แต่ละครอบครัวให้ดีขึ้น
ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
รู้สึกว่าคุณพ่อสุบรรณเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ในตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผู้ช่วยกำนัน
โอ้ผู้ช่วยกำนัน
คือสารวัตรกำนันใช่ไหม
เอาเป็นว่าเป็นผู้นำท้องถิ่นอยู่
ครับ
ผู้ช่วยก็จัง
แล้ว
ครับเป็นผู้นำท้องถิ่น
นึงนี่สารวัตรก็จังนึงนี่แล้วก็แพทย์ก็
เหรอ
ต้องเอาสิ่งที่ดีๆ
จังนึงนี่
ครับ
ก็ต้องเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับลูกบ้านอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ทดลองใช้กับตัวเอง
ครับ
นะครับซึ่งได้ผลผลิตแบบนี้ อยากให้พี่น้องเกษตรกรทางบ้านที่รับชมนะครับ การถ่ายทำวิดีโอของเราในวันนี้นะครับ ลองมาทดลองใช้นะครับ ปุ๋ยมูลค้างคาว
เอ้ยเอ็ม
6-3-3 ของบริษัท Joy and Coin ของเรานะครับ
มาถ่ายนี่ชัดดี
ว่าอย่างที่คุณพ่อสุบรรณได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยนะครับ ให้เข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่าอย่างที่คุณพ่อสุบรรณเนี่ย ทดลองใช้แล้วให้มาดูกันว่ามันเห็นผลจริงไหม นะครับ เราลงพื้นที่กันจริงนะครับ วันนี้ก็สุดท้ายนี้อยากให้คุณพ่อสุบรรณ เชิญชวนแล้วก็ฝากกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านว่า วันนี้เรามีความประทับใจ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยตลอดไปไหม และจะบอกต่อกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะครับ ตรงนี้
ครับกับผมก็ได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วผมคิดว่าผมจะใช้ปุ๋ยตัวนี้ตลอดไป เพราะมันให้ผลผลิต น้ำยางกับผมมันดีมากที่สุดครับผมคิดว่าจะใช้ตัวนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้กับผมด้วยครับขอให้ทดสอบครับแรกๆก็ขอทดสอบ
เปรียบเทียบใช้เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกันดูว่าใช้ปุ๋ยตัวอื่นกับใช้ปุ๋ยตัวนี้ ตัวไหนจะดีกว่ากันครับอันนี้อยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องเราทุกๆคน ครับที่ตามสายทางที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้ว่าสวนคุณพ่อสุวรรณเป็นยังไงน้ำยางเยอะไหมหรือใบยางเขียวเข้มดีไหมครับอันนี้อยากจะให้
พอดีของพ่อเนี่ยติดถนนเลยใช่ไหม
พ่อแม่พี่น้อง ครับติดถนนเลยครับ
ติดถนนเลยคนผ่านไปผ่านมาเห็น แต่ระหว่างแปลงนู้นกับแปลงนี้ดูใบสังเกตเนี่ยความเขียวเนี่ยของเราเนี่ยยังเขียวนานเลยแบบเขียวทนนะครับ
ติดถนน
แต่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ
ครับ
ก็เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนเลย
เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับ
นะครับตรงนี้ ครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยอยากถามนิดนึง เมื่อก่อนที่เขาไม่แนะนำเนี่ย เชื่อไหมว่ามันจะดีแบบนี้
ครั้งแรกก็ยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ก็ต้องมาลองดู
ก็ได้มาทดลองดูครับเอามาทดลองดู
ครับ
ก็ถือว่ามันได้ผลจริงๆก็เลยได้สมัครเป็นสมาชิก
ครับ อ๋อเป็นสมาชิกแล้วด้วย
โอ้โหเป็นสมาชิกพร้อมโอ้โหสุด
ครับ
โอ้โ
ยอดสุดยอด
เลยมาสมัคร
ห
สุดยอด
สมาชิก
ครับ
เราสมัครสมาชิกแล้วผมก็ได้นำปุ๋ยมาใส่ในตรงนี้ครับ
ครับผม เป็นสมาชิกแล้วด้วย แล้วใช้ปุ๋ยเราเห็นผลแล้ว
เออ เออ
แล้วก็กำลังจะขยายใช้ดีแล้วบอกต่อกำลังจะเอาสิ่งที่ดีๆตรงนี้ไปบอกต่อกับลูกบ้าน เพราะว่าพ่อสุบรรณเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นผู้ช่วยกำนันนะครับ หรือว่าสารวัตรกำนันนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุบรรณที่เปิดโอกาสให้ทีมงานคนไม่ธรรมดาของเราได้มาถ่ายทำมาเยี่ยมชมสวนยางของคุณพ่อสุบรรณแล้วก็ ผมก็จะเอาสิ่งดีๆที่ลงพื้นที่ตรงนี้ไปบอกต่อไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกร ว่าการที่เราลงพื้นที่ครั้งนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้มาเห็นจากตาตัวเอง ไม่ได้ว่ามาหลอกกันมาตุนกันมาต้มกันหรือว่ามาเป็นหน้าม้ากัน แต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสัมผัสได้ เราแตะต้องได้ เราลงพื้นที่จริง ทดลองจริง ใช้จริง แล้วก็เห็นผลจริงด้วยนะครับ อยากฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านที่รับชมนะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ ได้หันมาเปลี่ยน วิถี การใช้หรือว่าการ ใช้ปุ๋ยนะครับ จากอดีตปัจจุบันเราใช้ปุ๋ยเคมีมานานแล้ว แล้วผลผลิตเนี่ยมันตกต่ำ ต้นทุนก็สูง แต่วันนี้บริษัท Joy & Coin Corporation ซึ่งมีสินค้าดีๆ หลากหลาย กับโอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบนะครับ ได้มีสินค้าทางการเกษตรนะครับ คือบริษัทอินเตอร์โกเทค เป็น บริษัทที่ผลิต สินค้ามาเป็นคู่ค้ากับบริษัท Joy & Coin นะครับ แล้วก็ได้พัฒนา สินค้ามาอย่างต่อเนื่อง ให้กับเกษตรกรในวันนี้นะครับ ก็อยากฝาก พี่น้องเกษตรกรทางบ้าน แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุวรรณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับครับ
ที่เปิดโอกาสให้เรานะครับ ทีมงานคนไม่ธรรมดามาถ่ายทำในวันนี้เราจะมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โอกาสหน้านะครับ เราจะมาลงพื้นที่กันต่อ อาจจะเป็นแปลงข้างๆ หรือแปลงต่อไปที่มีสมาชิกแนะนำมาให้เรามาท้าลองกัน วันนี้กับทีมงานคนไม่ธรรมดาพาลุยนะครับ ก็ต้องขอจากลาแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจอกันครั้งหน้า ติดตามตอนต่อไป สวัสดีคร
ครัับ
บสวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับ